สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องเขากำลังไปใส่วัน
สิไปเลาะตลาด
กินจุด
ผัวอยากกินชิ้นอันปิ้งพี่น้องปิ้งสำลาจุเพียเด้อจ้ะเด้อ
ไปไปเลยกันได้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งตลาด
สิไปหาเบิ่งให้อันกะนากินก่อน ไปกันเลยจ้า
อ่า
เฮามาฮอดตลาดแล้วพี่น้องมื้อนี้คนหลายขนาด อืมคนเขาหลายขนาดเขา มาเลาะซื้อซื้อเครื่องไปเฮ็ดอันห่อข้าวห่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเขาขายอ้อยขายใบตอกใบตอง เฮ็ดเครื่องห่อข้าวห่อน้ำมันกันเลย คนมาเลาะตลาดหลายขนาดมื้อนี้ นี่เด้ เครื่องห่อข้าวพี่น้องเขาสิเฮ็ดเป็นธงเป็นธงแบบนี้ไว้เลย กะน่ายังไปฝากรถอยู่ มื้อนี้คนหลายหลายเลยเขามาขายเครื่องห่อข้าว
เออมื้อใดหอมื้อนี้ตลาดคนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่เว้ากันพอแห้งบ่เว้าไปพอจะมาเล่าให้เด้อ เอ้า โท
<laughs>
โทรใส่กันได้วะ
แต่ละคนเขาก็ใส่ผ้าปิดปากพี่น้อง มื้อนี้มื้อวันเนาะ มื้ออื่นเด้อพี่น้องห่อข้าวเด้อ
ใส่บาตรวันจันทร์เหรอ
ใส่บาตรวันจันทร์ แต่อ้นมันก็มาใส่ซื้อเครื่องห่อข้าวพี่น้องเอ้ย
มีหมักกระบุกหมักเพชร
อืม
กล้วย แตง มะเขือ
เฮ็ด อันนี้เครื่องห่อข้าวเด้อพี่น้องห่อข้าวประดับดินเนาะ
แม่นแหละ มันก็สิไปทุงเขาได้เจะเห็ดนะ พี่ดาบ่
เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ย
เวลาเขาจะไป อันนั้นไปหาตื่มเอาเอาตรงมัน
เออ เครื่องห่อข้าวเด้อพี่น้อง
เออพี่ดาบ่ทำ
อันนี้มาคีบออกยาเนาะ
อืมหาออกยา
ไปเบิ่ง จะปู่จะย่าจะยาย
อืม
อ้อยเขาก็มีได้จริง
<laughs>
เอาไปที่ได้เมือมกินได้เขาบ่พอก็เอาตื้อ
อ่ะ ซื้อเครื่องห่อข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
จะหอน
เก้าห่อเดือนเก้าเก้าห่อเดือนสิบตัวสิบห่อ
ก็
ยัน
พวก ผู้เฒ่าผู้แก่เขาคือสิเข้าใจดีเนาะห่อข้าวห่อหยัง ว่ากาเกียมหยังจักอย่างจักอย่างพี่น้องเอ้ย
ใหม่ก็ได้มีเต็มของยาจัง
กล้วยได้มีแล้วบ่
เอากล้วยเนี่ย
กล้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ก้อยขายให้ได้ก้อย
โอ้ยสงสาร
ก้อยมาเฮ็ดกับต้มตัดเนาะ
แล้วหนึ่งใช้ห่อเข่าเลย
เออ ก้อยเด้อพี่น้องนี่ แต่เก่า
หนึ่งใช้ห่อเข่าห่อน้ำเลย ไปเผื่อเฮากินเลย
รุ่นแม่รุ่นปู่เนาะบ่มีข้าวก็เอาก้อยเด้อพี่น้องนึ่งก้อยกินแหละแต่เก่า
อืม
แต่สมัยก่อน
กล้วยน้ำ
ซื้อกล้วยพี่น้องเอ้ย กล้วยสองหวี
ซื้ออยู่นอก
กูอยากเขา
มื้ออื่นเด้อห่อข้าวพี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็ไปซื้อซีนพี่น้อง
ห่อข้าวยายให้
อ่า
ปู่ให้ตาให้ยายที่ล่วงลับแล้ว
นั่นแหละ ให้ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรเนาะ มันก็เป็นโซนของซีนพี่น้องเอ้ย ซีนงัว
แต่รถเอาปาดให้
คือซีนงัวเด้อพี่น้องเนาะ
สี่มันเอาเสาห้าก็ได้เท่าคือเก่าเอาโลดลุ้นให้คือเก่า
ตักเอาเบิดบ่เลย
เออเอาเบิดเก่าโลดงามเบิด
เอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่ง
เอาเครื่องหนึ่งก็ได้
เออสามมัดเช้าเด้อเอาโลดเฮ้ยเม่นเบิดราคาเดียวเบิด
ตักเอาครึ่งหนึ่ง
ลอยพี่น้องเอ้ย ได้ซีนแล้วเด้อ
พี่ขาไลลอนเด้อ ขาไลลอนแค่งาม
แตงน้อยพี่น้องเอ้ย
ตัดบริเวณกระบอง
ซื้อมักแตงมาใส่จูตับพี่น้องเอ้ย
สิบพันเหรอ โลหนึ่ง
เครือมีหน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง
มะเขือเขามีอยู่เลย
นี่เนาะ
มะเขือได้ลงหา
มาขอถือมาเดี๋ยวจะนัก
อาเมอาเมหน่วยสิบล่ะ เอองามได้ลูกวีห้าพัน เออสองวีห้าพัน
กล้วยพี่น้องเอ้ยกองยังพูน เขามาขายเตรียมใส่ห่อข้าวนะพี่น้อง
ไม่มากู
ก้อยมะพร้าวห่าวเด้อพี่น้อง มากไม่พี่น้องเอ้ย ลำไย ข้าวก่ำพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวก่ำ
อุ้ยซื้อเลย
อ่า
จะสมโอนี่
อันนี้มีหมักส้มโอเนาะ ที่เราซื้อผมมีหมักส้มโอเด้อพี่น้อง โซนตอนนี้ก็เป็นนั่นเนาะ สาลี่พี่น้องมัน เครื่องเขาสิมาขายเตรียมของเขาลายพี่น้อง สังเกตว่าคนหลายหลาย อ้นมันก็ซื้อยัง
ยังสี่พันเลย เอานี่ได้พอจะหมากอันนี้จะหมากเอาอันนี้พอจ่ายเลย
ซื้อหมักส้มโอ
ที่ใส่ห่อเขา
สังเกตว่าคนร้ายขนาดพี่น้องเลย
ซาวเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่น อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตาอ้นมันก็สิ นั่นเนาะ
คนแท้คนว่าเขา
เฮ็ดวิธีห่อข้าวแบบใดแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นพุ่นละ แต่มื้อนี้เราก็ซื้อของกลับมากะเกียมไว้ก่อน มื้ออื่นพุ่นละ ซื้อห่อข้าว ห่อข้าวเนาะ
ปลาตรงนี้ปิ้งปลานำได้ปิ้งปลาปิ้งกบ กบ มันขึ้นคือกบ
อ๋อ ซื้อกบมาใส่ผ้าขาวแม่นบ่
ใช่นะ สิไปปิ้งปลา
ซื้อกบซื้อปลามาใส่ห่อข้าวเด้อ
มามามาปิ้งปลาเนี่ย
เอาสองไม้
เอาก็ไปก่อนไปเอาสนะ
ถ้าแม่มีผู้ติดเชื้อมื้อนี้เป็นมื้อฆ่าตัวเองตายเนาะมื้อ
คนหลายกันวันนี้
หลายอีหลีได้ ถ้าแม่มีผู้ติดนั่นเรียบร้อย
อิ
อืม
เป็นมื้อฆ่าตัวเองตายเลย
ขายดีเนาะเกลี้ยงเลยหมดเลย
เออพอได้ขายล่ะเบิดเลย
เฮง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 
บ่ใส่แมสก็บ่เป็นหยังดอก
ใจเด้อ
ก็ห้าสิบห้าสิบ
คนร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกแมทนะ
ขอบใจล่ะขอบใจ
เพิ่นก็เว้าพื้นเรื่องโควิดโควาดแหละพี่น้อง กบ
เขาเห็นเป็นพูด
พุ่นๆอยู่ทางเข้าพุ่น เฮ้ยจีหล่อเฮ้ย เดี๋ยวนะ คนก็ลาแน่นหลายพี่น้อง
ไล่อะไรชื่ออะไร
อ้าว
เฮ้ยดอกบัว
มาแต่ไรนี่ตัวนี้
โอ้ ดอกบัวพี่น้องเอ้ย กบเนาะ
โอ้เศร้าเลยยาย
สิบห้าสองพูดเจ้าห้า
ไปปรุงมันก่อน
อืม
ไปบ่เฮ้ย
สิเอาเขียดไปใส่เอาแทนกบ
เออ มามา
เอาไปใส่รถซะเฮ้ย
ซื้อไปปรุงพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยออกมาแต่ตลาดแล้วคนหลายดีหรอ เขามาหาซื้อเครื่องห่อเขาลงวัดลงวา คนแน่นตลาดเลย อ๋อรถจนเหลือจนจอดอยู่นอกรถเนี่ย มองจอดรถเต็มพี่น้อง จนมาจอดอยู่นอกว้าตุ๊คนคนแท้คนว่า ตลาดคึกคื้น
โอ้บ่เอาออกมันเต็มเลยเนาะ นี่ว่าข้าวเลยบ่
บ่บ่ ไปพี่เฮ้ย
ไปถูก
ตลาดมื้อนี้คึกคืนขนาดพี่น้อง อืมถ้ามันสิติดเชื้อก็ติดมื้อนี้แหละเบิ่งทรง
โอ้ยก็
เอ้าคนหลายลีหรอ ตลาดหมองอื่นเขาปิดเบิดพี่น้อง มีแต่ตลาดเซโนเขานี่แหละเปิดนะ ถ้าติดเชื้อก็ยันติดมื้อนี้แล้วคนหลาย
นี่ว่าเชื่อเชื่อนะ
โอ้ อ้าจนเรือออกมานอกตลาดพี่ เฮ้ยเขาจะกินข้าวต้มไหม
นี่ดู
อืมขายในใดข้าวต้มนี่
อืมไอ้สี่อันห้าพัน
ข้าวต้มยังอันนี้
ใจกันเข้ม
จะเข้มบ่
อืม
โอ้กะหน้าพี่น้อง รถกระติด รถกระ อืม หรือว่าคน
ยืนตาอยู่นี่นะ
คนแท้คนว่า พี่น้องขนาดนอกตลาดที่คนยังมาเต็มขายเต็มเลย
เอาคลิปนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาหน้า
คนแน่นกระดากระดออยู่ตลาดพี่น้องป้าตัวลายขนาด
ตาอ้นนะพี่น้อง
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องกานาตาอ่อนด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย